คลิปก่อนหน้านี้เราพูดกันไปแล้วนะคะว่า HR เนี่ยมีเวลาแค่ เจ็ดจุดสี่ วินาทีในการอ่านเรซูเม่ของเรา แล้ววันวันหนึ่งมีเรซูเม่ส่งไปหา HR เป็นพันๆฉบับ คลิปนี้มีคำตอบค่ะว่าจะทำไงให้เรซูเม่ของเราเป็นดาวเด่นใน เจ็ด วินาทีได้ ในคลิปก่อนหน้านี้นะคะ เราก็ได้แชร์เรื่องของการที่จะเป็น ทาเลนต์ แนวคิด วิธีการหางาน การจับเทรนด์ตลาด และจะทำยังไงให้ตัวเองเป็น ทาเลนต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ ขององค์กรนั้นนะคะ คลิปนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงการพลิกวิธีการทำเรซูเม่แบบ ทาเลนต์ เขาทำยังไง ข้อที่หนึ่ง เราต้องตั้งเป้าหมายชีวิตที่ชัดเจนนะคะ เชื่อว่าหลายๆคนนะคะ อาจจะยังไม่ได้มองไปในอนาคตไกลๆนะคะ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากทำอะไรกันแน่ในชีวิตเราเกิดมาเพื่ออะไร จุดนี้ละค่ะ มันจะย้อนกลับมาได้ว่างานที่เรากำลังหาในทุกๆวันนี้เนี่ย มันตอบโจทย์เป้าหมายชีวิตเราหรือเปล่า เช่นบางคนอาจจะวางแผนทางการเงิน ว่าอยากมีเงินเก็บสัก สิบ ล้าน คราวนี้กลับมาดูค่ะว่างานที่เรากำลังหา เรซูเม่ที่เรากำลังทำเนี่ย มันทำเพื่อได้เงิน สิบ ล้านนั้นหรือเปล่า นี่เป็นโจทย์ที่น่าคิดอย่างหนึ่งเลยนะคะ ข้อสอง เรซูเม่ไม่ใช่แค่ที่รวมประวัติผลงานนะคะ แต่มันต้องบอกวิสัยทัศน์ของเราบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องและสร้างมูลค่าเพิ่ม และก็คุณค่าเพิ่มให้กับองค์กร หลายๆคนนะคะ อาจจะเขียนแค่ว่าทำงานสายขาย ทำงานสายสื่อสารประชาสัมพันธ์มา สิบ ปี แต่ถามว่าแล้วมีอะไรที่คุณจะแตกต่างและเป็นดาวเด่นให้กับ HR ที่มีเวลาสกรีนให้คุณเนี่ยน้อยมากๆหรอคะ แน่นอนค่ะว่าประสบการณ์ สิบ ปีเนี่ยมันไม่พอถูกไหมคะ สิ่งที่ต้องมีคืออะไร สาม Profile Summary ค่ะคุณต้องมีการสรุปโปรไฟล์ของคุณที่มันเตะตาโดนใจวัดผลได้และเกี่ยวกับองค์กร อย่างที่บอกนะคะ คุณทำงานมาแล้ว สิบ ปี จะถามว่าผลงานที่คุณมีเนี่ย turn ออกมาเป็น result หรือผลลัพธ์อะไรให้กับธุรกิจไหนได้บ้าง เช่น หากคุณเป็นฝ่ายเซลล์ คุณช่วยปั๊มยอดขายให้บริษัทเนี่ยเพิ่มกำไรได้กี่เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ต่อเดือน ต่อ quarter ก็ว่าไป หรือคุณทำงานสายงานสื่อสารคุณทำแคมเปญมาแล้วกี่สิบกี่ร้อยแคมเปญ และมีตัวเลขวัดผลอะไรได้บ้าง เช่น แคมเปญนี้มีออกไปกี่สื่อ มีคนเข้าร่วมเนี่ยกี่คนยอด engagement กี่เปอร์เซ็นต์ หรือคุณได้รับรางวัลอะไรบ้างจากการทำงาน อันนี้แหละค่ะถึงจะเป็นจุดที่เตะตาโดนใจและวัดผลได้ สี่ ทุกๆประสบการณ์ค่ะ ต้องมีตัวอย่างและตัวเลขที่วัดผลได้ เช่น คุณอาจจะคิดระบบการขาย การสื่อสาร หรือการบริหารลูกค้า บริการลูกค้าแบบใหม่ โปรเจกต์นั้นเนี่ยสามารถลดเวลาการทำงานได้กี่เปอร์เซ็นต์ ลดต้นทุนได้กี่เปอร์เซ็นต์ และเพิ่มกำไรหรือเพิ่ม lead ได้กี่เปอร์เซ็นต์ สุดท้ายเลยค่ะ ต้องไม่ลืมว่าเวลาที่เราจะไปสมัครงานที่ไหน เราต้องเอาตัวเองนะคะไปเกี่ยวข้องกับงานนั้นให้ได้ ไปเกี่ยวกับองค์กรนั้นให้ได้มากที่สุด ดังนั้นแต่ละองค์กรนะคะก็จะมี keyword นะคะใน job description เนี่ยที่ไม่เหมือนกัน บางองค์กรค่ะอาจจะต้องการ creative มากๆ คนที่มี passion มากๆ แล้วก็เอา keyword พวกนี้ค่ะ มาใส่ใน profile summary มาใส่ในตัวประวัติการทำงานของเราก็ได้ มันจะได้ทำให้เห็นว่าองค์กรที่กำลังมองหาคนที่มี passion คนที่มีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันอยู่ในนี้แล้ว เพราะคำคำนั้นมันปรากฏอยู่ในสายเลือดอยู่ในทุกๆประสบการณ์ อยู่ในทุกความคิดของการทำเรซูเม่ตัวนี้ขึ้นมา ต้องไม่ลืมนะคะว่าถ้าเราอยากเป็น talent การทำเรซูเม่ของเราก็ต้องคิดต่างและคิดไม่เหมือนค่าเฉลี่ยด้วยเช่นกัน เอาละค่ะ ถ้าใครอยากติดตามเทคนิคดีๆ เกี่ยวกับการหางานและการอยากเป็น talent นะคะ ฝากกด subscribe แล้วก็ฝากติดตามในเพจของ TransTalents นะคะ เพราะเราเชื่อว่าพรแสวงสำคัญกว่าพรสวรรค์ สวัสดีค่ะ
真夜中のドアを叩き帰らないでと。